เปิดตัวแล้ว OPPO Find X9 Series ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนซูมดีทุกคอนเสิร์ตมอบประสบการณ์ซูมที่เหนือระดับในราคาเริ่มต้นเพียง 29,999 บาท มาดูว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เครื่องนี้เป็นที่รักของสายคอนเสิร์ตและผู้ใช้งานอย่างเราได้บ้างเลย วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา OPPO ได้ประกาศเปิดตัว OPPO Find X9 Series ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนซูมดีทุกคอนเสิร์ตที่มอบประสบการณ์ซูมที่เหนือระดับให้กับผู้ใช้งานในประเทศไทย พร้อมวางจำหน่ายใน 2 รุ่นคือ OPPO Find X9 และ OPPO Find X9 Pro ที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 29,999 บาท OPPO Find X9 Series มาพร้อมกับกล้องที่เป็นที่รักของสายคอนเสิร์ต ซึ่งรวมสุดยอดนวัตกรรมด้านการถ่ายภาพและวิดีโอในเครื่องเดียวตอบโจทย์สายคอนเสิร์ต ด้วยกล้อง 200MP Hasselblad Telephoto ในรุ่น OPPO Find X9 Pro ที่มอบภาพถ่ายคมชัดทุกรายละเอียด แม้ว่าจะ crop ภาพก็ยังคงความคมชัดเหนือระดับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด OPPO Find X9 Series มาพร้อมพลังซูมไกล 120x Super Zoom และการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงระดับ 4K 120 fps ที่มอบประสบการณ์ถ่ายภาพและวิดีโอที่สมบูรณ์แบบพร้อม Stage Mode ที่รองรับทั้งการถ่ายภาพและวิดีโอทำให้เก็บทุกอารมณ์และจังหวะของศิลปินได้อย่างสมบูรณ์แบบ สานต่อความร่วมมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนาน Hasselblad ในการพัฒนาระบบการถ่ายภาพบุคคล Hasselblad Portrait ที่ให้ภาพถ่ายบุคคลสวยมีมิติแสงและโทนสีสมจริงอย่างเป็นธรรมชาติในทุกช็อตดีไซน์ใหม่ สะท้อนความพรีเมียมในทุกสัมผัสมาพร้อมขอบหน้าจอบางเฉียบจับถือถนัดมือ ขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ ColorOS 16 ที่มอบประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลและชาญฉลาดยิ่งขึ้นด้วยแอนิเมชันที่ต่อเนื่อง smooth ประสิทธิภาพสูงแม้ใช้งานหนักและการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อพร้อมด้วยระบบ AI ที่ช่วยยกระดับทั้งการแต่งภาพและประสิทธิภาพการทำงาน พร้อมระบบปกป้องความเป็นส่วนตัวที่ให้คุณมั่นใจได้ในทุกการใช้งาน มาพร้อม AI My Space ที่ให้คุณบันทึกข้อมูลสำคัญได้รวดเร็วในคลิกเดียว ระบบจะตรวจจับวิเคราะห์และจัดเก็บข้อมูลอัตโนมัติ AI Portrait Glow ยกระดับภาพ portrait ให้ดูมีมิติและบรรยากาศแบบภาพยนตร์ด้วยเทคโนโลยี AI Segmentation ที่แยกตัวแบบและปรับแสงอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะถ่ายในที่แสงน้อยหรือย้อนแสง OPPO Find X9 Series มีราคาดังนี้ สำหรับ OPPO Find X9 มาพร้อม 2 สีสุดโดดเด่น คือสีเทา Titanium Grey และสีดำ Space Black มาใน 2 ความจุคือ OPPO Find X9 12 256 GB มีราคา 29,999 บาท และ OPPO Find X9 16 512 GB มีราคา 34,999 บาท และสำหรับ OPPO Find X9 Pro 16 512 GB มาพร้อม 2 สีสุดคลาสสิกคือสีขาว Silver White และสีเทา Titanium Charcoal มีราคา 42,999 บาท สำหรับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของ OPPO Find X9 Series ในวันที่ 7 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 จะได้รับของสมนาคุณพิเศษ มูลค่าสูงสุด 23,348 บาท ซึ่งรวมถึง EVP การ์ดประกันหน้าจอแตก 2 ปี Google AI Pro ฟรี 3 เดือน และ Light Luxury Magnetic Case สามารถเป็นเจ้าของ OPPO Find X9 Series ได้ง่ายมากขึ้นด้วยโปรโมชั่นมากมาย ซึ่งรวมถึงการนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ผ่านโปรแกรม Trade Up เพื่อรับส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท และเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่าที่เคยผ่อนง่ายดาวน์เริ่มต้น 0% OPPO Find X9 Series จะมอบประสบการณ์ซูมที่เหนือระดับ และสามารถดื่มด่ำประสบการณ์ใช้งานได้เต็มอรรถรสให้กับสายคอนเสิร์ตทดลองสัมผัส และเป็นเจ้าของได้แล้วที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศวางจำหน่ายวันที่ 7-30 พฤศจิกายน 2568 เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ https://www.facebook.com/oppo/ และ https://www.oppo.com/th/smartphone/series-find-x/find-x9-pro/ ของสมนาคุณมีจำนวนจำกัด ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ และเฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า